หลังจากที่ Haval S6 นะคะได้เปิดตัวทำการตลาดไปได้ไม่นานสร้างกระแสให้กับกลุ่ม Compact SUV ให้กลับมาคึกคักกระแสตอบรับที่ได้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะคะด้วยออปชันที่จัดหนักจัดเต็มและราคาที่จับต้องได้ง่ายทาง Great Wall Motor ได้รีบรุกการตลาดฝั่งนี้ไปอีกขั้นด้วยการส่ง All New HAVAL Jolion SUV Crossover มานะคะโดยเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดคันแรกของทางค่ายนะคะและน่าสนใจแค่ไหนเราต้องติดตามชมกันในคลิปนี้จ้า ก่อนอื่นหลายคนอาจจะสงสัยหรือยังไม่ทราบกันนะคะว่าเจ้า Haval Jolion คันนี้เนี่ยเขาอยู่ใน segment ไหนนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเขาถูกสร้างมาตีตลาดที่ดุเดือดที่สุดนะคะของกลุ่มรถยนต์เลยนั่นก็คือ SUV crossover นะคะรถ 5 ประตูอเนกประสงค์โดยคู่แข่งเนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V นะคะ Toyota Cross Mazda CX-30 นะคะหรือว่า Nissan Kicks ฟังชื่อคู่แข่งแล้วต้องมีหนาวนะใครที่จะส่งรถเข้าสมรภูมินี้นะคะเพราะว่ามีเจ้าตลาดครองอยู่อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ราคาก็ถือว่าดุเดือดเลือดพล่านกันอยู่ ถ้าเรามาดูในมิติตัวถังนะคะตัวเลขถือว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะว่า Haval Jolion คันนี้มันใหญ่ที่สุดในคลาสค่ะมิติตัวถังนะคะความยาวอยู่ที่ 4,472 มิลลิเมตรความกว้าง 1,841 มิลลิเมตรความสูง 1,619 มิลลิเมตรระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase นะคะอยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตรที่เก็บสัมภาระด้านท้าย 430 ลิตรค่ะและเมื่อพับเบาะก็เก็บได้แบบจุๆไปเลยนะคะ 1,069 ลิตรเลยทีเดียวค่ะและเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันนะคะขอขึ้นให้ดูแบบนี้เลยค่ะ ดูจากตัวเลขแล้วนะคะจะเห็นนะคะว่าในเรื่องของความยาวกับความกว้างเนี่ยนำสุดเลยนะคะในส่วนของความสูงเนี่ยห่างจาก Cross แค่1มิลลิเมตรแล้วก็เตี้ยกว่า Kicks อีกนิดหน่อยนะคะโดยรวมแล้วถือว่าในเรื่องของความสูงไม่ต่างแต่ความกว้างความยาวเนี่ยใหญ่กว่าค่ะ ถัดมานะคะในเรื่องของหน้าตาถ้าให้พูดกันแบบคนจีนตามเชื้อสายของรถคันนี้นะคะก็คือเขาได้หน้าตาพี่ชายมาเลยนะคะก็คือเอา Haval S6 เนี่ยมาย่อส่วนค่ะเหมือนกันเลยค่ะยังกับแกะเลยนะคะจุดที่มีความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ไฟหน้านะคะที่เส้นสายจะดูแพรวๆมากกว่าได้รับการอัปเกรดขึ้นนิดหนึ่งค่ะ ภายในก็เช่นเดียวกันนะคะดีไซน์ได้พี่มาเดะเลยนะคะในเรื่องของการดีไซน์ภายในจะมีความคิดเห็นแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกนะคะก็จะมองว่าใช้สีขาวสีเบจแบบนี้เนี่ยมันออกมาดูทันสมัยหรูหรานะคะแล้วก็ดูปลอดโปร่งนะซึ่งใหม่ก็เห็นด้วยค่ะส่วนกลุ่มที่2เนี่ยมองว่าภายในของเจ้า Great Wall Motor แต่ละคันเนี่ยไม่สวยนะคะแล้วก็ดูแลรักษายากนะคะทำไมถึงให้สีอ่อนมาเบอร์นี้ซึ่งฝั่งนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะคะสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะอยากรู้เหมือนกันนะคะส่วนตัวใหม่เนี่ยถ้าให้เลือกพูดจริงๆก็คือสีเบจไม่ไหวนะคะบางทีแบบใส่กางเกงยีนหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความของเยอะมอมแมมนะคะก็ทำให้ภายในน่าจะติดโทรมง่ายไปหน่อย เรื่องของออปชันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลย รถจากจีนนะคะ ช่วงนี้ก็คือทำการตลาดแบบเดียวกัน ราคาถูกนะคะออปชันจัดหนักจัดเต็ม โดยรายละเอียดต่างๆนะคะ ใหม่จะใส่รายละเอียดออปชันไว้ใน description ให้เอาไว้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ แต่รับรองเลยว่าเรื่องออปชันไม่ผิดหวังแน่นอน อะไรที่คิดว่าควรมีก็คือคันนี้ใส่มาให้หมดยำรวมของทุกอย่างที่ค่ายอื่นเขาใช้กันอยู่นะคะ มีใช้หมดค่ะในรถคันนี้ ราคาอย่างเป็นทางการและรายละเอียดทั้งหมดของ All New HAVAL Jolion HEV นะคะ หรือว่าตัว Hybrid ติดตามได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก่อนงาน Motor Expo นะ ใหม่จะ พาชมพารีวิวตัวเต็มอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนให้ใหม่คิดเองนะคะ ก็เชื่อได้เลยว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 800,000 ตึงๆนะคะ หรือว่า 1 ล้านหลักหมื่นนะคะ โดยรุ่นย่อยเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันคือรุ่น Pro แล้วก็ Ultra นะคะ สุดท้ายนะคะ ใครที่ใช้งานอยู่นะคะ เจ้า Haval S6 หรือว่าสนใจเจ้า Jolion อยู่และมีความคิดเห็นยังไงแตกต่างอะไรนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ใหม่เนี่ยอยากรู้จากผู้ใช้งานจริงใช้งานทุกวันเหมือนกันนะคะ ว่าประสบการณ์จริงใช้เบาะสีประมาณนี้เนี่ยมีปัญหากันหรือเปล่าสกปรกจริงไหมนะคะ แล้วก็อย่าตีกันนะจ๊ะ ความคิดใครความคิดมันจริตใครจริตมัน ใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย